เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนทำไมใช้สิทธิ์บัตรทองเลยไม่ได้ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เวลาเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนขึ้น ไม่สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองเลยได้ ก็เพราะว่ารถทุกคันที่วิ่งบนท้องถนน กฎหมายเขาจะกำหนดให้เราต้องทำพรบ ดังนั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนขึ้น เขาต้องให้เราเบิกค่ารักษาพยาบาลจากพรบก่อน แต่ถ้าเราไม่ได้ทำพรบและไม่มีเงินไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล เขาก็จะให้เรามอบอำนาจให้กับโรงพยาบาล เพื่อไปเบิกเงินจากกองทุนเงินทดแทนผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุบนท้องถนนก่อน เพื่ออะไรเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาล ถ้าเราไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล เราก็จะไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเงินตัวนี้จะเบิกได้ในวงเงิน สามหมื่น บาท ซึ่งเป็นวงเงินขั้นต้นเหมือนกับพรบเลยนะคะ เบิกได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท แต่ถ้าค่ารักษาพยาบาลของเรามันเกิน สามหมื่น ส่วนที่เหลือเขาก็จะใช้สิทธิ์บัตรทองค่ะ วงเงิน สามหมื่น บาทเนี้ยที่เราไปกู้ยืมจากกองทุน เราก็ต้องมีหน้าที่ไปจ่ายคืนเขาตามที่เขากำหนดให้ อาจจะจ่ายเป็นงวดงวดแต่ว่าแน่นอนว่ามันจะดีกว่าที่เราต้องไปหยิบยืมเงินคนอื่นมาอาจจะเสียดอกเบี้ย ห้า บาท สิบ บาท หรือ สิบห้า บาทก็แล้วแต่นะคะ เขาจึงเขาจึงมีกองทุนตัวเนี้ยมาช่วยเหลือสำหรับผู้ประสบภัยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีให้ทำพรบพรบไว้จะดีกว่า นี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆที่เราไม่สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ในทันทีกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เยอะๆค่ะ และถ้าใครจะต่อพรบต่อภาษีหรือทำประกันภัยรถยนต์ ทักมาปรึกษาสอบถามแก้วให้ได้เลยค่ะ เพราะแก้วมีให้เลือกกว่า สามสิบ บริษัทเลย อยากทำแบบไหน อยากได้ความคุ้มครองแบบไหน ทักมาพูดคุยกันได้ค่ะ